เม็ดคือเขา
สบายดี สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบกับพบกับช่องของดิมดาสาวน้อยลองสาร
บัดนี้มีเหยียบแบบนี้นะ
วันนี้สิพาพี่พี่ เอฟ ซี มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดข้าวหาง ขั้นแรกเนาะ
อาหารแบบอันแบบพื้น
นี่
แม่
บ้าน
นี่แม่เวิร์น
ห่วงไปเอาโทรศัพท์ไป
<laughs> ตะพร
บ่ได้ไป
นี่การแบบเฮ็ดแบบพื้นบ้านกับแบบใช้ตีนเหยียบเลย
ใช้เหยียบแล้วก็มุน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 
มุนมุนมุน
นี่ที่ออกมาได้ประมาณนี้ได้
นี่ออกมาได้ประมาณนี้แล้วก็เอาเฟืองที่มันบ่
อืม ทิ้งละหมดแล้วก็ทิ้ง
พ่อยอยู่อะ
ไป
ใช่หรือบ่
แบบว่าอันบุยรถมาปั้นก็ได้เห็นนี่เนาะถ้าอันสิปั้นก็เอารถปั้นได้แมันบ่ อืม เม็ดข้าวหางประมาณนี้เลยแล้วก็เอามากองที่สองแล้วก็เหยียบอีก
เอาอันไอดีไปใส่
ไปลูกก็ไปเอาข้ามาตั้งกองเหยียบนำกัน
ไอดีไปใส่
โอเค อ้าววันนี้คือว่าพากันนั่งแล้วไม่เหยียบแล้ว
เหยียบหันนี้
ขาลอย เหยียบโต
ต่อใช้เหยียบเขา
อ้าวเหยียบต่อ
เหยียบต่อต่อดันตีน
ไม่ได้หมายถึงว่าแบบนั้น
เดี๋ยวจะชอบสักการันตี เจ็บละลา
อันนี้ยังดีกว่าชิมาช่วย ให้เป็นกำลังใจให้น้องยีน้องด้าด้วยนะคะทุกคน
กว่าจะได้กินข้าวห่าง
มันหลายขั้นตอนสุดๆเลยแหละ
สปอร์ตนี้สปอร์ตนี่พาเฮ็ดเดียวแต่ยาก
หลายขั้นตอนสุดเลย ว่า
เพื่อ
อันพากันตุ้ยยังเราพากันมาลดหุ่นเฮ็ดอันนี้อันออกกำลัง
ออกกำลังกายวะ
ออกกำลังกายค่ะ
ออกกำลังกาย ค่ะเพราะว่า ไม่ตุ้ยหลายมันซีพากันไป
ว่าเอ้ยว่านี่กล้ามข้าแห้งสิเยอะขึ้น
ยากโพดฮะ
ว่าใส่กดดันกล้ามข้าแท้ว่าเลยนะ
อันตามเป็นมัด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 
เออ
อ้วนก็เก่า
นี่
<laughs> สภาพสะพอนใจนะ
ตามเป็นมัดมัด
ทุกปีสะพอนที่เรานี่ตลอดเหรอ ว้า
กายก็เฮ็ดมาก่อน
ใจนี่เห็นหรอวะ
เออเฮ็ดแล้วมันเนาะตัวยังมือเอ้ยเนาะ
แล้วไม่ได้นำมาเอาไปสี มันบอก
เออแม่ถ้าถ้าเขาเอาอันเข้าตัวนั้นไปนึ่งกับไปนั่น
หรือว่านั่งแกะเป็นเม็ด
นึ่ง
ก็ได้ว่ะ
นึ่ง แล้วเขาก็ไปตาก
อันนั้นก็แม่นนะทางสะพอน
เอาเข้าตัวยุบเป่าเขาหั่นนะ
อันนั้นก็แม่นวะ
เฮ็ดก็ได้ว่ะหั่นนะ
เนี่ยเลยโอ้
โอ้มันหาวแล้วสิได้
ได้
เนี่ยได้
หรือว่ายี่เป่ามันก็แม่นวะ
แม่นหมด
แม่นหมดเหรอ
แม่นหมดเลย
เฮ็ดมาเฮ็ดจะเป้านี่
โอ้ยเป่าหนึ่งแต่ว่าดี
ตอนหนึ่งเก่านะ เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลายมันสิแอน อิ่มแล้วมันสิบ่ยากปีหน้า
อืม
เฮ็ดน้อยๆแบบว่าเฮ้ยมันกินฮอดแน่ๆนึงนะ
สะพอนจะไปเฮ็ดหยังกินเนี่ย
เฮ็ดน้ำหวานก็ได้เฮ็ด
นี่นะว่านึ่งใส่กะทิน้ำตาลกินก็ได้
อันนั้นก็ได้
บัดนี้
เข้าอันนั้นเนาะอยากกินเฮ็ดหน้าซะเข้าสังขยานะพอที่จะได้ก่อน
เขาสังขยาวะเขาก็
นะข้าวสังกะสะขยายเร็ว
อืม
นึ่งอันนี้ละเขาก็เอาไข่อัน
ไข่
ไข่ มาเอาใส่กะทิหั่นเขาก็มา
วุ้นใส่บ่มันแข็ง
ฮะ
บ่ได้ใส่วุ้นมันแข็งมันแข็งเองบ่ใส่ไข่มันแข็งบ่
เอา เอาแข็ง
แล้วก็ใส่วุ้น
คันเดี๋ยวเฮ้มันนุ่มๆหรอแป้งข้าวเหนียวใช่ไหมยังไง
เออ
ดีใช่ไหม
เดี๋ยวสิกินเนาะ ให้กินเนาะให้ข้าวสังขยากินเนาะ
อืม
อู้หัวบุหัวควายบุหัวมาดิ
ได้กินข้าวหลามเลย ให้ข้าวหลามเข้าอันนี้ก็ได้มั้
โอ้เห็นแซ่บเนาะ
เห็นไหม
พัดได้น้อยได้แหละเนาะ
เฮ็ดแม่เนี่ยยังอยู่เป่ามันเคี่ยวพากันซิง
เฮ็ดแม่ เฮ็ดแม่ดีมั้งนะ
อืม
การเฮ็ดแล้วเมื่อเราผู้บอลนี้เธอกินไป
อืม
เลย นี่ข้าวหลามเลย
บ้านเขาดาวสะพรจะไปเข้าดาวอยู่ใส่
อ่า ข้าวดาวอยู่บนนอนน่ะ
โอ้ บ่เฮ็ดตั้งตู้ไว้วะ
สนใจไปเข้าสะพอนบ่ จ้า
สนใจบ่จ้า
บ่ตั้งตู้ไว้สะพร
อืม
มันตูบอยู่นอกบอน
พากันอันเฮ็ดหมูกระทะกินได้
ว้าวหมูกระทะ
ฮ่า
แต่พอมีอะไรหมอ
บ่ได้
อืม
แม่ก็มี
หัวดาดมีแล้วยังชอบกระมูไปได้
ซอกหมูวันนี้นะ
หมู
ซื้อหมูสามชั้นยวนซีพีนะ
ซอกหมูไปขาตหมู
เอาหมูสามชั้นมาดาดแต่คือไอดีมตลอดเลยไอดีมให้
จิ้งหัวได้บ่วะ
อืม ขาหัว
จี้อย่างก็ได้วะ
บ่มีเงินซื้อไปปาดเอาข้างหัว
ป้าไอ้ป้าอะไรมูลค่ามูลค่า
ปาดเอาอันปาดเอาเท่าน้อย
ขาโต้งัวสะพอนทนอขาปกใหญ่
นิดหัวได้ปาดเอา
เอายังไม่ใส่ละเรียกว่า
เอาอัน เอาขาซอกขามาทอดใช่ไหมมันนะ
ขาเทียม
อืม
เห็นเนื้อหุ้มไหม
ใครละจิหุ่ม
หุ้มแล้วพี่น้องมากินอีก ลูกคือได้น้อยเหรอ
น้องตัวเองเห็ดน้อยเนาะ แม่แม่ได้กล่องไปเยอะเลยเห็นว่า
แม่บุออกหมดนะแม่
เอา แม่เหยียบดีๆก็แม่ว่าจะไปนั่งหูดก็บอกว่า
ของแม่กับโบเมิด
เหยียบเหยียบจนมันร่อนๆมุนๆเลย
แม่ ของแม่กับโบเมิด
อืมก็ยังอันรีบอันเหี่ยวดำเล็กดำน้อย
ยังอันรีบเนาะบอกออก
อืม
นี่ก็ยังอันรีบ ได้กินสองเทื่อวันนี้คุณพ่อ เฮ็ดเทื่อหนึ่งได้กินสองเทื่อ
หลายที่เลย
คนละน้อย
คุ้ม แม่เอาไปปลูกป่ะแม่
ฮะ
เอาไปปลูก
พูดให้เลย
อ่ะ ปลูกเทื่อหนึ่งได้กินหลายเทื่อนะ
พวกเขาเฮ็ดค่ายแล้วเขาคือสิไปเกี่ยวตอนเขาเขากำลังเป็นเนาะ บ่ท้าไปเกี่ยวแบบนี้เนาะจังได้ไล่บัดเดียวเนาะ
เขามาปั้นเลยอันนั้น
อืม
บางคนก็ปั้นแล้วเนาะปั้นเลย
บ้านก็เขาตีแล้วเนาะเนาะเขาเกี่ยวยาวเนาะ เกี่ยวยาวแล้วเขามาฟาดเลย
แม่
อืม
แม่เฮ็ด
ฟาดมาเตี๋ยวเนาะ
เยี่ยงหยาเราค่อยมาฟาดเนาะ เยี่ยงหยาฟาด
เดี๋ยวนี้เอ้ว่าเฮ็ดนี่ง่ายกว่าอันเฮ็ดยาว
ได้หลายเป้า หยาวฟาดนะเออ
บ่เขาคือสิฮูดเอาอะไรบ่เนาะ
พูดบ่ไหวที่
บ่ไหวว่ะ เพราะว่ามันมัน
ตอนเขาเอาเอ็ดขายกันเลย
อย่างว่าแหละ
ฮะพูดเอา ก็สิได้มือเละหมดเลย
โอ้ยอีทางเหนือนี่เขาเกี่ยวเขาเขาอันเขาให้เขาบ่ได้เกี่ยวคือเฮาก็เขาไปฮูดเอา
ปาดเอา
ไปพูดเอา
เขาเอาเป้ไผ่เป้เราใส่ทางนั้นแล้วก็ฮูดฮูดเต็มแล้วมาทอกเต็มเต็มแล้วมาทอกเขาปะมันเก๊ จนเกือบสิโหกพุ่นน่ะฮอน แล้วก็เอาแห้งกันหลายคนเลยเป็นนาเป็นนาฮูดใส่เต็มเป้แล้วก็มาทอกเต็มเป้แล้วมาทอก
ปานนั้น ว่าเฮ็ดได้บ่ร่อนวะ
เขาให้นะ เอาเข้าอัน
คนเงินนึงมีสี่คนห้าคนก็ไปหมดหั้นนะ
เออเขาก็สิไปทำกันแล้วเอาแหงกันแบบหลายคนเนาะ
หุ่นนี้คักให้น้องบ่เสียเงินค่าปั้น
เห็นอันเห็นเท้านะของนักเรียนเขาก็หูดเนาะ ไปหูดเขาให้ใช่ไหม
บ่จ้างไปพูดเดี๋ยวเนาะ
เขาก็เอาแหงกัน ให้เขาชมพูถึงดอย
เอดินสิไปว่าถ้าเขาจะจ้า
ไปบ่มื้อละแสนอืม
มือละแสนได้อันกระต้าเดียวซ้ำก็บ่เอา โอน้อยๆโอเดียวนะอันนี้ก็บ่เอา
ก็ได้กาย โอ้โห
น่ะดา
ก็ได้หลายบ่ให้สิได้อันโอเดียว
บ้านนั่นอยู่แม่นะ เอามากองไว้นำกัน
บ้านหนึ่งแม่กับบ้านหนึ่งลูก สั่ง
เอามากองไว้ให้นักก็เกียบทางนี้โต
บ่คือกันสักหน่อย
ไปสิได้เป่าให้แม่นะ
ฮะ กองไม่ใหญ่ก็มู
พอกวนไปเลย ไปสิได้เป่า
ยอดเป่าค่ะ
โอ้สมัยตะกี้แม่นอนเนาะเหยียบเขาได้สักนิดแล้วก็เอาไปตำทุกมองเนาะ ก็จะไปมาแล้วก็
อยากลองต่ำ
เออ
ตื่นมาแต่เช้าเลยต่ำเข้ากันยังจะเป็นเหี่ย
เดี๋ยวนี้คกต่ำเข้าสมัยตะกี้ไปซื้อ
ตื่นบุกเช้าต่ำเข้า
แม่
มันไปนำคนตะกี้หมดล่ะ
เหยียบผู้เดียวบุร้อนก็เอื้อเพชรผู้จ้อยเนาะ
อืม
ผู้จ้อยต่ำเข้าบุร้อนเจียน้องได้จังร้อน
คุณนะ บัดระเบิงตอนนี้
เจียน้องใส่เจียสงกา ต่ำ
แม่ ระเบิงตอนนี้คนเดียวกันหลอดมาเลยบ้าง
ต่ำเขาเป่าไฟ
อ้าวแม่ไปอย่างของนั้นคือไปนำคนสมัยตะกี้อันตามเขา
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันเครื่องทันสมัยออกมาละคนก็เกิดเป็นคนขี้คานแล้วดิ
อันเป็นเขาอันตามเข้าไปสุดละ
ที่เขาก็เกี้ยวแล้วก็ตีเอา ตีมาเสร็จแล้วแล้วก็ยังมาตำเนาะพ่อเนาะ
อืม
ตำเข้าส่วนสิได้กิน ตำเทื่อที่หนึ่งก็ตำข้าวเปลือก
อันเขาได้เทือละสองสามร้อยเป่ากะมีแต่เตี่ยว
เนาะ
ปลา
ตีไม่ถึงตำกินเมื่อปีก็เป็นตำ
อืม
เออแม่เครื่องตำข้าวไปแถว
กระดูกมันละเด็กหกโมงตะกี้พวกเราเฮ็ดอยู่หอนอน
ฮะ
แต่ละมือเหือนได้ก็เริ่มกึกเริ่มกึกอยู่เลยเหือนเพิ่น
เพื่อนเพื่อนดังกูมู
เงินได้กระดังเขาได้
เหือนเดือกระดังหมดแหละมาตำคือกันหมด เลยก็มีได้แต่พอเนาะของเขาตะกี้เนาะเออพวกตำเขา
เดี๋ยวนี้
ยังเหลือเฮือนใดเนาะยังมีอยู่ค่ะ
ยังไงสิ
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วจะเห็นจะไปเบิ่งอยู่แถวอันวอนเพิ่น สถานที่ท่องเที่ยวอนุรักษ์วัฒนธรรมนั่น
แม่
ลูกลูกไปเห็นอยู่บ่อนอหย่างก็
แม่
หืม
ฟาร์ม
ตรง
ฟาร์มฟาร์มอหย่างก็อันที่ที่มันเป็นโคกไว้หั่นนะเพิ่นเอาข้าวเปลือกใส่หั่นแล้ว
เฮ็ดแล้ว แม่ก็นุ่งทรงขาสั้น
เออแม่
เพิ่นเพิ่นไปสาธิตตำ
แม่
หืม
ลูกเห็นอยู่ในติ๊กต็อกนะอันเลยน้องทางเข้ามงนะเพิ่นอันปั้นน้ำอ้อยแบบบัวทาได้ใส่เครื่องปั้นน้ำอ้อยเพิ่นเอาแบบ
เอาไม้หนีบเอา
ไม้ย่อสองอันนะเนาะมาเสียบ
เอออยู่อยู่ภูประมันเนาะพ่อเนาะตะกี้เขาเฮ็ดเนาะ
หูดเหยียบหูด
มาเสียบเข้าต้นไม้
อืม คนขึ้นไปโยมนะ
เขาเฮ็ดไส้อันเฮ็ดเฮ็ดไส้ใส่แฮวคันแฮวใส่
แม่น เอาอ้อยใส่แล้วก็จับโยมอยากเฮ็ดไปแม่
โยมแล้วก็อีพูพูซุกซุกเอาไว้เข้าไป
แม่น
ตะกี้อยู่ภูประมันท่านเที่ยวมาตำมาเที่ยวมาเยียบซอยหมู่ตะกี้ย่างมาเริ่มเฮียนมาแล้วพ่อแม่เขาเฮ็ด
เดี๋ยวนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่ก่อน
นี่เขาสไลด์เขาใส่อิ้วเลยที่
เดี๋ยวนี้ก็เฮ็ด ลูกเฮ็ด
เขาเฮ็ดลง TikTok ซื้อ
อยู่ในติ๊กต็อก
เขาเฮ็ดเอา
ได้เป็นสาม
เออบางก้อนจะซีนี่ฮะ
ใช้วางต้นไม้เถอะเจาะต้นไม้แล้วเอาไม้เสียบเข้า
อืม วางตามต้นไม้ เออแม่ว่าแต่ไม้อันอยู่ต้นมะม่วงไปสิเดือ
ตัดเลยดิ ลูกต้องให้มืดๆเลยของลูกนะเดี๋ยวนั้นนึงก็หูดออก
คือที่ผู้ไปเสร็จเนาะผู้เมียนี่เนาะ
หืม
ผู้เมียไอ้วงคือที่ผู้ไปเสร็จเนาะ
อืม
แต่ว่าพักเลี้ยงมาเขาพักกันนาน
กว่าสิได้เข้ามาแต่ละเม็ด เออ เม็ดนึงก็เอาง่ายอยู่แต่ว่า
จะสิแล้วนั่นแหละเนาะ
นั่นแหละซัวเสร็จแล้ว
จะกินแล้ว
ซัวสิได้แต่ละเม็ดมา โอ้
พักนอนพักก่อน
ว่าแท้ดีสะพอก็ยังนอนเลย
ยังหมดแล้ว
มาลาจากไงละมือช่วยนี่ต่ำมันสุ่มกันเลย กันต่ำกับเปียก ว่านี่ว่าสิต่ำไม่ได้ต่ำเลยต่ำมือนี้
เมื่อยเลย
ต่ำที่สะพอนกิน แม่ดีให้ได้ต่ำได้เลย
ฉันเหนื่อยจังเลยอะ
แม่จะได้ไปดังไฟดูค่ะนะ ดังไฟต้มเส้นต้มตีนไก่ต้มลูกซีนอะไรกันไว้
ไม่บอกค่ะ
ลูกค่ะ
โอ้ย
เอา
ไอ้ดีของคน
ไม่สิเหยียบแม่บอกแล้วก็เฮ็ดบอก
ไอ้ดีมดังไฟ ลูกเป็นคนต้ม
อ๋อ ไม่ได้มันเป็นแม่ครัวนะทั้งคือ
แม่คือกินนี่
<laughs> ตัวเองหันมักต่ำมักสม
อย่า
ย่าบูดังอะไรนั่นก็ไปต้มสมอสกี้นะ
แม่นถึกแล้วจังสั้นนะ มีหม้อก็ต้องใส่หม้ออยู่
ต้มใส่หม้อไฟอ่ะ เดี๋ยวไปให้เบิ้งของลูกเดี๋ยวแม่ น้องดีนะ
นี่ของน้องดีม
โอ้ลูกดีจะคงไม่เบิร์น
อยู่ในนี่
แตกต่างกันมากเลย
<laughs> อันนี้ปกมัดเขาอยู่ในนี่
ทำไมมันแตกต่างกันมากเลย
โอ้สัมพันธ์กระสู
เออแท้เลยเนาะลูกเห็ดนะ
ของแม่แม่
นี่ของแม่เวิร์น อันนี้ของสาวพร
ของย่าดิย่า
ของน้องด้า โอเคทุกคนเดี๋ยวน้องดีมกับสาวพรในเวิร์นเหยียบกันเนาะรับบันนั้นได้เลยไล่จะมาถ่ายเบิ่งอีก
เพื่อนเป้าไม้
นี่เป้าหมายมาใกล้หลายเลย มาซอยน้องดีไปเด้อ ขอตัวไปเฮ็ดต่อกัน
ผู้ใดว่างผู้ใดว่างมาช่วยเนี่ย
ใครว่างแล้วมาซอยแน่เด้
แม่ไทยว่างมาซอยเด้อ
อ
ขอตัวเฮ็ดก่อนขณะนี้เนาะอาตีได้ระยะหนึงแล้วก็ชิมาพักเบรกตอนเที่ยงนี่มากินข้าวเปียกตำข้าวเปียกนี่ทุกคนหน้าตาฮะเดี๋ยวแม่เวิร์นจับมันลูกชิมเบิ่ง
โอ้ยพ่อโรตีปังงัง
น้องดีนั่งนี่
โอ้ยไม่ให้คอยให้หยัง
เอาดิบจะนั่งนี้
เอาสิ นี่จะซีมันไหน
นี่เส้น ไม่ถูกบ่มีหรอ
ถูกหมด
ฮ่าบ่ได้ซื้อ
ออกไป
นั่งน้ำ
เอาบ่วงสองอันไม่เอาบ่วงใส่บ่วงสองอันก็ได้เออ นี่ก็จะ เออนี่จะซีม
ออกไป เรานั่งอยู่นี้
นี่
ออกไป
เอา เราเรียกคนมากินตำข้าวเปียกน้ำกันนี่
เนี่ยมานั่งในสองคนนะ
อืม ครับ
แม่พูดโทรศัพท์อันไอดีมสร้างคันให้แม่เอามาท่ายอันผู้ตีเขาเมื่อกี้นี้ <laughs> นอนอยู่คนละเจ
อืม
<laughs> แม่มาท่ายตรงนี้มาท่ายเอาสะพอร์ตกันต้องดีมนอนท่ายกินตังข้าวเปียกคนละเจ
ฮ่า เอาตีเมื่อยนะก็สลบเลย
สลบ
ตื่นมาไม่เบิร์นห้องห้องลุกขึ้นมากินตำข้าวเปียกอย่างอันอย่างอึ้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 ง
มาเลย
ไปตั้งกล้องกิน
เฮีย
มาได้ทุกคนมากินตำข้าวเปียกกัน
เติมพลังก็เนาะเติมพลังแล้วเราไปอัน
เหยียบตัว
ต่อ
เหยียบเขาต่อ หากบดส่งเป่า แม่นวะ
กินไก่
มาเข้ามาพร
น้องดาเลยว่าว่าจะน้องดา
เดี๋ยวให้แม่จูบให้
โอ้ไม่จุ๊บให้ จุ๊บถึงใกล้นี่วะ
อัน
สองอัน
จุ๊บสองอัน
อู้
บ้า สเปียกนี่น่ะ
โอ้เขาเปียกครับ
โอ้
รอใช้ต่อ
รู้เอา รีบเอาตุกน้ำมาไม่เอาใส่น้ำใส่จอกให้ล้างให้ ไปเอาตุกน้ำให้มาเดี๋ยวมีน้ำบ่
มันเผ็ดมันยืดกินบ่ได้
ยังดียังดีไปไว้ไม่ต้องจอกก็ได้ไปไว้เลยแล่นแบบนี้
จบเจอคะแนนได้ไหม เนี่ย
ไปแล้วเล่นไปวิ่ง
ว้าไปไกลๆเลย
มีน้ำบ่หัน กระตุกขนาด เออมา มามานั่งอยู่แม่ใส่จอกให้
อืมไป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 เลย
โยนเลย
เอาเอานั่งนั่งกันก็ได้
พ่อเลยละ
ก็ไปล้างมือค่ะ
นั่งเลย
แซ่บ
โอ้เดี๋ยวเขาอ่ะ
ไม่ได้เอาเขา เอาไว้ขึ้น
เอา เอาไว้ลุ่มไหม
ไม่ เอาไม่ได้
เขาจะแบบผักบงมาต่ำใส่แบบโอ้ย ฮอนเฮงเราไม่ได้ไปเอา
เอาหกบ้งก็คือ
น้องบวก บวกมัน บวกอันพุดดินใส่ขนาดนั้นนะ เอา เอาว่าตีนไก่
No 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 no
บุเรียป่ามาป้าใช่
เอา
อะ
เอาบัวสันอัน
อะไร เมื่อกี้ง่วงนอนเมื่อกี้แช่ตื่นเลยแม่ต้องง่วงนอน
อืมโอ้มีเลือด
โอ้เลือด
ยิบเอาไหมลูกยิบเอาเลยดีนะ ยิบเลยนะนี่
มือ
นี่
เออ
เอามันยิบใส่พวกฮะ
บางทีมันจุบน้ำแล้วค่อยกิน เผ็ดเนาะ
โอเคเลยบัดนี้พอละ
น่ะ
เหมาะเลย
นี่นาเลยเออดีดีดีอย่าไปเรียนนะมินา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราดื่มกินละไปอ่ากินแล้วเราไปถ่ายต่อเนาะ
เสร็จแล้วเรากลับไปตีข้าวซอย
ถ่ายกินข้าวต่อหลังจากอ่า
ข้าวกันแล้ว
กินข้าวเปียกแล้วเนาะก็ได้เมียนแล้วก็วันนี้ก็มาเฮ็ดเวียกต่อนี่ วันนี้ก็มาฮอดขั้นตอนการฟัดเนาะแม่เนาะฟัดเพื่อเอาไปต้มแม่นบ่เอ้ยไม่ไปต้มไปนึ่ง
ขั้นตอนไปนึ่งนึ่งแล้วแล้วยังเอามาตากแดดให้แห้งจังไปซี่ได้แล้วก็
นี่ ป้าได้แห้งได้ตากอีกนะ
นึ่งแล้วก็ตากนะพอเนาะ
ตาก
นี่การฟัดเข้า
ตากที่น้ำสองแดด
เออแม่ลูกห่วงเท้าจ่วยเป็นอย่างคือแหลมแหลม
หืม
อันนี้เป็นอย่างคือว่าแหลมทุกอันบนทางนี้นะ
เพิ่นอันเฮ็ดบนเฮาหวีเฮาฟัดมันก็ออกมาทางนี้นะลวกมันนั่น
อ๋อ
เลยซ่านบ่เป็นกับฟัดบ่ได้ออกดีเท่าพอเนาะ
แม่นจะบอก
เออกระดง
เกี่ยวกับการสารยังไง
อืม
นี่เข้าที่เหยียบมาได้มือนี้ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวฟัดแล้วก็มาใส่หวดแบบนี้
มวยอันนี้บนหวด
เอ้ยมวย
นี่มวย จะเอาไปเพื่อไปนึ่งว่าน้องดื่มค้างค้างอันมานึ่งไว้แล้วบ่
หม้อ โดย
เอาไปเอาน้ำหวดที่พร
ถ้าน้ำหวดเละจ้ะ
เฮ้ยเพิ่นบ่เคยเฮ็ดเด้เนาะต้องได้ถามสะพร
แม่น
สะพรเคยเฮ็ด
ฟัดแล้วก็มาทอกอีกแล้วก็ไปใส่เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนสิไปนึ่งกันเลย
อัน ตะกี้เราก็เคยเห็นดอกแต่เห็นยาเห็นแล้วก็เลย
เห็นยายเฮ็ดแล้วก็เลยเฮ็ดน้ำเถอะ
โหเจ้าพ่อ
อ๋อไปเดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนการนึ่งกันเลย
นี่นะนี่นะ นี่ไงนี่ไปหิ้วตู้
ไอ้เว้นนึ่ง เอ้ยอย่างแล้วก็
อี
นึ่งอะไรเนาะ
เบ
<laughs>
พร
ก็จะไปนึ่งเนาะไป ทึมดึมดึมถ้าพรจะไปละ
แต่มันแล้วเป่านี่ไปฟัดซอย
ขั้นตอนหนึ่ง อันนี้เป็นเม็ดหญ้าเนาะตากแบบนี้นะตรงนี้กำบวนอีกย่างตาม แม่นส่วนจะได้กินบ่ง่ายๆเฮ็ดขั้นตอนนี้ต้องไปอีกขั้นตอนนี้
ขั้นตอนเหยียบมันยากกันอยู่
คือขั้นตอน ตอนเหยียบตอนฟัดใช่ปะ โอ้โหไฟแดงมาเลย
ครับนี่เอาเขา
ไฟ แดง
ไฟแดง เอาบ่เข้า
โอ้ my god
แบบนี้ก็ได้ป่ะ ข้างในแมวโดดซะเนาะ <laughs> ปีนหมดเลย
งานเห็ดจังซัน
มาดู
ฟืน
มีอัน จิบ
สักเลัดมา
อืมบ่มี เอาไว้ไว้กับไฟให้นะอันโบโบอย่างมาปกอ่ะ
เอาฟาหม้ออัดถึง
ปหมออัด นี่ปหมอนอ น้ำ
อะไรนะ เสียคนเสียไป กาแฟเอาไปอะไร
ไป แล้วโดนสมัยนี้นะเขาได้
ประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้ว
สามสิบนาทีโอ้
ให้มันอายขึ้นแล้วเม็ดข้าวแตกออกมาแล้วก็ แล้วเรา
ให้เม็ดข้าวแตกพร้อม
แม่ละ
ได้ปีนบ่ปีนแบบพลิกอีกด้าน
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
บ่ได้ปีนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ถ้าเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายว่านึ่งมาที่เอาเป็นแบบ
แมน หาเบิ่งขั้นตอนสุดท้ายกันเลยว่านึ่งออกมาเป็นหน้าตาแนวใดเนาะ
อะไร
โอเคนะทุกคนวันนี้ก็สุกเป็นหัวที่หนึ่งแล้วนี่
ส่งให้เพิ่น
นี่ก็สิปรุงแล้วก็สิมันมีตลอดทุกหัวทุกหัวจนแล้วเนาะแม่เนาะ
นึ่ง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 แบบนี้ทุกทุกจนว่าแล้วนึ่งหมดแล้วเราก็ตากแดดนี่ลงไหมนี่
โอ
หน้าตาตอนนึ่งสุกแล้ว
้ หอมไหมเนาะ เอาแม่เม็ดคือบัตตีออกอ่ะ
เออแตกได้สุกแล้วก็แตกแตกแล้วได้สะพอดมานะ
นี่นะ
แต่เวลาบัดอันเสาแห้งมันมันก็หิบเขาคือเก่า
เอาอย่างคือฮิปฮอปคือเก่า งง
อุ้ยโอ้
<laughs>
อ้าวยิบจับ เอาไม้ขี้ตัวนึงไว้ เออ
ทุกคนรู้ว่าเป็นอย่างคืออันได้มาเฮ็ดอยู่นอกนี่เพราะว่าเฮ็ดอันไปใส่พุ่นน่ะนะคว่ำอยู่ดีแล้วคว่ำออก
ปีนหวดหนึ่งละ
แม่นปีนออกว่ามันนึงจะตกใจ
น้องดีมเฮ็ดปีนเลย
หึ
ใส่น้องดีปันเฮ็ดบ่หรือว่าอะไร
อืมบ่ได้เฮ็ด บ่ได้เฮ็ด มันตกเองย่างไอ้ฮอดแล้วฟัวเห็นต่อหน้าต่อตาเลยตกนะ
นี่ได้เอาใส่หนึ่งใหม่ ส่วนหนึ่งอยู่เหือนครัวหันปีนประงังเลย
อืม
เพราะมอนึงเฮามอนึงน้อยเนาะบอลอนหมวย
แม่อ่อนๆเลยแม่นุ่มๆแหละ
นะอันนี้เป็นเออว่าเขาห่าง
เลย หอมเนาะ
พอเวลานะให้นึ่งแบบนี้ไว้แล้วก็ เขาตากแดดแห้งๆแล้วก็ไปซี่แบบนั้นนะ
อืมเนี่ย ตัวไหนเม็ดอ่อนนั้นนุ่มๆแหละ
เอาน้ำ น้ำซับเอาน้ำมาใส่ตัวนั้นนึ่งใส่ไปเอาน้ำมาไปเอาน้ำมา
โดย
น้ำมาใส่หม้อนึ่งไม่ไปเอาเข้าใส่หัว
โอเค นี่คนก็ชิบประมาณนี้เนาะ แล้วก็เช็ดมันมีเจ็ดแล้วคุณเนาะไหมเนาะ อืม
นึ่งไว้เสร็จแล้วแล้วก็จังสิตากแดด
แม่นี่เข้าที่เฮ็ดได้ครึ่งเป่า
ถ้าเอาใส่เป่าน้อยจะได้อยู่เป่านึง
เนาะได้บอกหนึ่งอยู่ นี่ เข้าสิได้ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวถ้าติดตามตอนต่อไปเนาะว่าสิเฮ็ดอะไรต่อวันนี้ก็สิอันตากแดดเนาะแต่ตอนนี้แดดบ่มีละ
คลิปเลยก็ได้คลิปเลย
นี่แม่เบิดก็สิสางสางออกแบบนี้เลย เนาะทุกคนโอเค โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เลยเนาะอันนี้เป็นขั้นตอนที่เท่าไหร่ที่สองเนาะเพราะขั้นตอนที่หนึ่งก็ไปเกี่ยวขั้นตอนที่สองมาฟาดขั้นตอนที่สามมาตาก แล้ว
ตอนที่หนึ่งเกี้ยวตอนที่สองแม่นทำมาเยียบให้เอาเม็ด
เหยียบ
เนาะต่อมาแล้วก็มานึ่ง
นึ่งแล้วก็มาตาก
เออที่สี่ไปตากที่ห้าไปซี่ขั้น
ไปไปสีห้าขั้นตอน
เออหาขั้นตอนจังที่ได้
หกมาให้กิน
อืมขั้นตอนที่หกแม่นเฮ็ดกินแล้วเนาะ
แมนโอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้น้องดีมแม่เวยก็ขอตัวลาไปก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบใจที่พี่ เอฟ ซี บกดข้ามโฆษณาให้น้องดีมกับน้องด้าอย่างไรก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดีมกับน้องด้าเฮ็ดคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะนี่
เจอกันคลิปหน้าเด้
บ๊ายบาย
อเนาะ
แม่แก๊กนุ่มๆอยากแกะกินตลอดเลย ไม่กินสองสามเม็ดละ
ไปเข้าไปซี่มาเฮ็ดข้าวสังขยากิน
ฮะข้าวสังขยาอะไรวะ เขาเอาข้าวนี้เห็ดวะ